พากันมาซื้อของค่ะ พุ้นน่ะ ร้านเวียดนามนะคะพี่น้อง อยู่แถวบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย มีของขาย มาหาซื้อถั่วค่ะ ไป ดูสมอลูกปะ ดูสมอ โนวิดวิด โนวิดวิด โอ้ย อับซาลอนน่ะ เออ สต็อป อับซาลอนบัวกัว เวียง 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 เวียงลูก เวียง โอ้ เวียง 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 โอ้ ไปเยอับซาลอนเนาะ โอ้ ไปเยอับซาลอนลูก เนี่ย มันนี่เนี่ย ไป ตัวเลย โอ้ย ลืมหลานคนหนึ่ง
C'est une boisson qui est moins chère.
เออ อุปเยอ่ะ <laughs> ดูสมอลูก ดูสมอ แอตตัม <laughs> อะไรวัวลูก อะไรวัว <laughs> พี่น้องเอ้ย ลืมหลานคนหนึ่ง เออ <laughs> อุปเยอ่ะ ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ อุปเย ใช่เย่ <laughs> กล้วย เบิ่งกล้วย 80 บาท กล้วย เบิ่ง โอ้ย ดำปื๊ดปือเลย กล้วยก็ได้ <laughs> มันนะ จ้า โนนี่โน
Oui, ça va.
สะเย ตัวสะเยอะ
Non, bonbon.
โอ้ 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 เออ โอเค โอเค เออ เออ โอเค บงบง บงบง เออ โอเค สิกลัวบงบง
Ah,
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ มัน